ตัวอย่างบ้านยั่งยืนในฝัน ในหัวข้อนี้เราจะมาลองประยุกต์แนวความคิดสถาปัตยกรรมเพื่อความยั่งยืน สู่การจินตนาการถึงบ้านในฝันกันสักหนึ่งหลังนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาเริ่มกันก็อยากให้ผู้เรียนทุกคนลองใช้เวลาสัก1นาที มาลองจินตนาการถึงบ้านในฝันของตัวเองกันดูนะคะ ใครจะลองหยิบกระดาษดินสอมาขีดขีดเขียนเขียนก็ได้ค่ะ โดยอยากให้ผู้เรียนจินตนาการไปพร้อมๆกับตอบคำถามเหล่านี้ของผู้สอนดูนะคะ ว่าข้อ1จะวางบ้านไว้ตรงไหน และจะเหลือพื้นที่ว่างไว้ตรงไหนบ้างดี ข้อ 2 ทางเข้าบ้านจากหน้าบ้านจะอยู่ตรงไหนดี และข้อ 3 จะมีพื้นที่เหลือบ้างไหม จะปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้ตรงไหนดี และจะมีอะไรอีกบ้าง และข้อสุดท้าย บ้านจะมีกี่ชั้น และจะมีห้องอะไรบ้างนะคะ เอาละค่ะ ทุกคนมีเวลา1นาที จะตอบข้อไหนก็ได้นะคะ หรือจะตอบทุกข้อก็ได้ 1นาที เริ่มเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็คงจะมีจินตนาการคร่าวๆ ถึงบ้านในฝันของตัวเองบ้างแล้ว คราวนี้เรามาจินตนาการตามบ้านในฝันที่ผู้สอนจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ประการแรก บ้านก็น่าที่จะตั้งอยู่ในที่ดินที่มีที่ว่างสักประมาณ 30-50% ซึ่งจริงๆแล้วตามกฎหมาย บ้านพักอาศัยก็จะมีที่ว่างประมาณ 30% ของพื้นที่ก่อสร้างอยู่แล้ว แต่ใครก็ตามที่อยากปลูกต้นไม้บ้าง โดยเฉพาะต้นไม้ยืนต้น ก็อาจจะต้องการพื้นที่ที่กว้างกว่านั้นนะคะ ก็อาจจะต้องมีทางเข้าหน้าบ้าน และเนื่องจากว่าเมืองไทยแดดร้อน ก็เลยอาจจะต้องมีที่จอดรถในร่ม หรือว่าจอดรถกันใต้ถุนบ้านตามปกติทั่วไปก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเราไปปูไปเทคอนกรีตซะหมด เมื่อฝนตกลงมา น้ำก็จะไหลลงไปท่อระบายน้ำจนหมด และถ้าทุกบ้านเป็นแบบนี้ พอฝนตกหนักๆ น้ำก็อาจจะระบายไม่ทัน ก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมได้นะคะ ดังนั้นพื้นที่รอบๆบ้านก็ควรจะโรยกรวดเอาแทน หรือไม่ก็ต้องเลือกวัสดุที่น้ำสามารถซึมผ่านลงไปในดินได้นะคะ ถ้าบ้านยังพอมีที่เหลือ ก็อาจจะปลูกต้นไม้ใหญ่ เพื่อช่วยบังแดดจากทิศตะวันตก ส่วนทางทิศใต้ก็ไว้ไปทำชายคายาวๆ เพื่อช่วยบังแดดที่เป็นแดดมุมสูงๆ คราวนี้ถ้าเกิดเรากางร่มให้บ้านแบบนี้ บ้านก็จะไม่ค่อยร้อนมาก ที่เหลือก็ค่อยปลูกต้นไม้ไม้พุ่มสมุนไพร ถ้าฮึดขึ้นมาก็ปลูกผักในกระถาง เพิ่มไปตามที่ที่มีแดดสักครึ่งวันก็พอนะคะ คราวนี้เรามาลองดูตัวบ้านกันบ้าง บ้านจะเป็นชั้นเดียวหรือ2ชั้นก็แล้วแต่คนชอบ แต่บ้านเล็กๆก็จะดีกว่าบ้านใหญ่ๆอยู่แล้ว เพราะว่าจะใช้วัสดุน้อยกว่า ใช้ทรัพยากรธรรมชาติน้อยกว่า ตั้งแต่การก่อสร้างไปจนถึงการดูแลรักษา แต่ก่อนอื่นบ้านก็ไม่ควรที่จะปลูกติดดินนะคะ ควรต้องยกพื้นขึ้นมาจากดินประมาณสัก 60 เซน เพื่อให้มีการระบายอากาศใต้บ้านที่ดี ชั้นหนึ่งก็จะได้ไม่ชื้น รวมทั้งตัวบ้านทุกชั้นจะได้ตั้งอยู่บนเสาด้วย เราจะได้ไม่ต้องบดอัดดินชั้นหนึ่งเพื่อเทปูนทับไปบนพื้นดิน แล้วก็แค่เจาะพื้นลงไปเพื่อสร้างเสา คราวนี้บ้านเราก็จะตั้งอยู่บนเสา เพราะฉะนั้นเมื่ออนาคตข้างหน้าบ้านนี้เกิดหมดประโยชน์ใช้สอย จะต้องรื้อทิ้ง ก็จะได้มีร่องรอยเหลือไว้แค่รอยเสาไม่กี่ต้น พื้นดินใต้บ้านก็จะได้ยังคงมีความร่วนซุยอยู่ ไม่ใช่ว่าถูกบดอัดซะจนดินกลายเป็นดินที่ไม่มีชีวิตไป คราวนี้เรามาลองดูทรัพยากรที่มีรอบๆตัวกันบ้างนะคะ เช่นสายลมแสงแดดหรือฝน ถ้าเราคิดว่าจะไม่ติดเครื่องปรับอากาศซะทุกห้อง เราก็จะต้องมีการเปิดหน้าต่างในทิศที่รับลมบ้าง ซึ่งก็ต้องไปดูพื้นที่จริงว่าทางไหนกันแน่ที่รับลม ส่วนห้องไหนบ้างจะปรับอากาศ แล้วก็ควรต้องสร้างด้วยผนังที่มีคุณสมบัติในการกันความร้อน เพื่อจะได้ลดภาระของเครื่องปรับอากาศลง จะได้กินไฟน้อยลงนะคะ คราวนี้แดดร้อนๆเนี่ยก็มีข้อดีในแง่ของสามารถนำมาใช้เป็นแหล่งพลังงานได้ เช่นการติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้า หรือติดตั้งเครื่องทำน้ำร้อนพลังงานแสงอาทิตย์ ก็คือโซลาร์เทอร์มอล ซึ่งแม้ในปัจจุบันราคาของเทคโนโลยีพวกนี้จะยังค่อนข้างสูง และกว่าที่จะคุ้มทุนก็กินระยะเวลานาน แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราต้องรีบติดตั้งแต่วันนี้ใช่ไหมคะ ถ้าบ้านที่เราจะสร้างเนี่ยจะเป็นบ้านยั่งยืน ก็แปลว่ามันจะอยู่ไปได้อีกเป็นระยะเวลานาน ดังนั้นเราก็จะต้องออกแบบให้มีความยืดหยุ่น แปลว่าเมื่อเราพร้อมเราค่อยติดก็ได้ ดังนั้นบ้านหลังนี้ก็จะโตไปพร้อมกับเรา ค่อยๆเพิ่มออปชันไปเรื่อยๆ เพียงแต่ว่าถ้าเราคิดว่าวันหนึ่งเราจะติด เราก็ต้องคิดออกแบบเตรียมความพร้อมซะตั้งแต่วันนี้ เพราะเนื่องจากว่าโซลาร์เซลล์และโซลาร์เทอร์มอลเนี่ยไม่ใช่ว่าจะติดตรงไหนก็ได้แบบไหนก็ได้นะคะ แต่มันก็ต้องมีองศาที่เหมาะสมกับการติดตั้ง ดังนั้นเราก็อาจต้องมีการออกแบบให้หลังคา มีความเหมาะสมตั้งแต่เรื่องของทิศทางและองศาซะตั้งแต่วันนี้เพื่อเตรียมไว้สำหรับการเพิ่มเทคโนโลยีในภายหลัง ซึ่งจริงๆแล้วถ้าบ้านเราเนี่ยตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ไฟฟ้าไปถึง การผลิตไฟฟ้าใช้เองก็อาจจะไม่จำเป็นมากนัก เพียงแต่ว่าการผลิตพลังงานเองได้ ไม่ว่าจะเป็นบางส่วนหรือทั้งหมด ก็จะช่วยลดภาระของโรงงานไฟฟ้า ซึ่งต้องผลิตพลังงานมาให้เราได้ ซึ่งก็เป็นพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตมาจากทรัพยากรธรรมชาตินั่นเอง ส่วนฝน น้ำฝนส่วนใหญ่ในปัจจุบันเราก็ไม่ได้เอามาทำอะไรสักเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าการทิ้งน้ำฝนทั้งหมดจากหลังคาลงไปในท่อระบายน้ำสาธารณะ ก็จะทำให้ท่อระบายน้ำส่วนใหญ่เนี่ยระบายไม่ทัน ทั้งนี้เนื่องจากว่าปัจจุบันทุกบ้านก็ทำแบบเดียวกัน รวมทั้งเรายังมีพื้นที่ดัดแข็ง หรือพื้นที่ที่น้ำซึมผ่านไม่ได้อยู่มากมาย เช่นถนนและลานต่างๆมากขึ้นเรื่อยๆ รวมทั้งมีพื้นที่สีเขียวน้อยลงเรื่อยๆ ดังนั้นน้ำฝนที่ตกลงมา ก็เลยพากันไหลลงท่อระบายน้ำสาธารณะกันหมด ทำให้เวลาฝนตกหนักๆมักเกิดน้ำท่วม ระบายน้ำไม่ทัน ดังนั้นนอกจากที่บ้านเราจะมีพื้นที่สีเขียวมากๆ เพื่อหน่วงน้ำฝนที่ตกลงมาไว้ในที่ดินของเราก่อนแล้ว ผู้สอนก็คิดว่าเราน่าที่จะเก็บน้ำฝนที่ตกลงมาบนหลังคาใส่ถังเก็บน้ำไว้ด้วย แทนที่จะเททิ้งลงไปในท่อระบายน้ำเฉยๆ เพราะน้ำพวกนี้อย่างน้อยเราก็สามารถนำมารดน้ำต้นไม้ได้ หรือจะเอามาล้างรถก็ได้จะได้ไม่สิ้นเปลืองน้ำประปานั่นเอง เนื่องจากว่าขั้นตอนการผลิตน้ำประปา ก็ต้องมีการใช้พลังงานและทรัพยากรธรรมชาตินั่นเองค่ะ จากนั้นเรามาลองดูวัสดุที่เราจะใช้ในการสร้างบ้านกันบ้างนะคะ อย่างที่เราเรียนกันไปแล้ว ถ้าเราสามารถเลือกวัสดุประกอบอาคารที่มีความทนทานใช้งานได้นาน มีวงจรชีวิตยาว และมีอัตราความร้อนแฝงที่ต่ำ คือใช้พลังงานน้อยในการผลิตการขนส่ง ก็จะเป็นวัสดุที่ดีที่สุดที่เหมาะกับการใช้งานที่สุด ทั้งนี้ถ้าเกิดยิ่งมีความสามารถในการนำกลับไปรีไซเคิลได้ ก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีก แต่ถ้าเรารักสุขภาพแล้วควรต้องเลือกวัสดุที่ดีต่อสุขภาพ เช่นวัสดุที่ไม่มีสารระเหย หรือพูดง่ายๆว่าไม่มีกลิ่นไหม้นั่นเองค่ะ เพราะว่ากลิ่นไหม้นี่แหละที่เป็นตัวร้ายสำหรับสุขภาพของเรา มักทำให้เกิดการระคายเคืองและภูมิแพ้ต่างๆ แต่ถ้าจะเลือกวัสดุให้ดีมากๆ แต่ต้องขนส่งมาจากที่ไกลๆมากๆ ก็อาจจะไม่ได้ดีเสมอไปนะคะ เพราะการขนส่งก็เป็นต้นเหตุของการผลิตคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศ เนื่องจากการเผาไหม้น้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเอง ดังนั้นเราก็ต้องมาดูว่าในเมืองเรามีอะไรให้ใช้บ้าง และถ้าเราใช้ของที่มีในท้องถิ่นก็จะทำให้เป็นของที่เข้าใจง่าย ดูแลรักษาได้ไม่ยาก หรืออย่างน้อยก็ตามคนมาดูแลให้เราได้ไม่ยากนั่นเองค่ะ สมมุติว่าบ้านหลังนี้สร้างเสร็จ บ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านที่สามารถพึ่งพาตัวเองได้บางส่วน คือพึ่งพาทรัพยากรจากส่วนกลางน้อยลง เช่นมีความต้องการไฟฟ้าจากการไฟฟ้าน้อยลง และน้ำประปาจากการประปาน้อยลง ส่วนน้ำเสียที่เคยปล่อยลงสู่ท่อระบายน้ำสาธารณะทันที ก็อาจออกแบบให้มีการบำบัดเบื้องต้นในพื้นที่บางส่วน และนำมาใช้รดน้ำต้นไม้ หรือแม้กระทั่งให้ซึมลงดินในบริเวณที่เราปลูกต้นไม้ไว้ ก็จะยิ่งทำให้ลดปริมาณการทิ้งน้ำเสียลงสู่ส่วนกลางน้อยลงนั่นเอง จากนั้นเมื่อเรามีเวลาว่างบ้าง และมีน้ำอย่างพอเพียงแล้ว เราก็น่าจะสามารถปลูกพืชผักบางส่วนได้ ทำให้เราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อ ซึ่งนอกจากจะประหยัดเงินแล้ว ยังทำให้เรามั่นใจได้ด้วยว่าของที่เราปลูกเองเนี่ยจะไม่ได้ใส่ยาฆ่าแมลง ก็จะกินได้อย่างมั่นใจ และถ้าเรามีเศษอาหารเหลือ ก็ยังสามารถนำมาทำปุ๋ย โดยอาจทำปุ๋ยหมักหรือทำน้ำ EM และเอากลับไปใส่ต้นไม้เราอีกที คราวนี้ก็ครบวงจรเลยนะคะ แล้วก็จะสามารถเพิ่มศักยภาพในการพึ่งพาตัวเอง ลดความเป็นภาระของเราแก่โลกใบนี้ลง เพราะเราสามารถผลิตพลังงานได้บางส่วน ผลิตน้ำใช้ได้บางส่วน อาหารได้บางส่วน รวมทั้งลดปริมาณของเสียของเราลงได้บางส่วนนั่นเอง แต่จริงๆแล้ว สิ่งเหล่านี้ก็สามารถทำได้ แม้เราจะไม่ต้องสร้างบ้านหลังใหม่หรอกนะคะ ถ้าเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเอง ปรับเปลี่ยนแนวความคิดของตัวเอง แล้วค่อยๆปรับปรุงภูมิทัศน์บ้าง หรืออาคารบางส่วน เช่นอาจจะเปลี่ยนแปลงโถส้วม ก๊อกน้ำให้ประหยัดน้ำขึ้น ติดโซลาร์เซลล์หรือปลูกผักสวนครัว ก็ทำได้ทั้งนั้นค่ะ แม้แต่ปลูกในกระถาง เราก็จะสามารถเปลี่ยนบ้านเดิมของเราให้เป็นบ้านที่มีความยั่งยืนได้มากขึ้นได้เหมือนกัน พวกเรามาลองคิดกันนะคะว่า ถ้าบ้านทุกหลังเป็นแบบนี้ มันจะดีกับธรรมชาติขนาดไหน และทั้งหมดนี่ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร แต่ก็ขึ้นกับตัวเรานั่นเองค่ะ และนี่คือตัวอย่างบ้านยั่งยืนในฝัน ฝันเล็กๆ พอสังเขปนะคะ เพื่อช่วยจุดประกายความฝันของทุกคนนั่นเองค่ะ